สวัสดีค่ะ เจี๊ยบค่ะ วันนี้เรามีที่ดินมานำเสนออีกหนึ่งแปลงนะคะ อยู่ที่ตำบลเขาใหญ่ค่ะอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ในเนื้อที่ 2 ไร่ค่ะ ขายอยู่ที่ 2.7 ล้านค่ะ ด้านในเนี่ยจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แล้วก็ห่างถนนบายพาส 850 เมตรค่ะ หน้าที่เราเนี่ยหันออกไปทางทิศตะวันออกค่ะ หน้าที่เราเนี่ยค่ะจะผ่านทางหลวงเทศบาล เส้น 3129 ค่ะ แล้วก็หน้าที่เราจะเสมอถนนค่ะ เป็นที่เสมอถนนเลย แล้วก็จะผ่านลง ห่างจากโรงพยาบาลชะอำนะคะ 7.3 กิโลค่ะ ห่างจากชายหาดชะอำค่ะ 7.5 กิโลค่ะ ห่างจากวนอุทยานเขาพันธุรัตน์ค่ะ 6.9 กิโลค่ะ ห่างจาก สวนเฉลิมพระเกียรติค่ะ 5.2 กิโลค่ะ ที่นี่นี่จะมีน้ำไฟพร้อมนะคะ เพราะว่า แล้วน้ำไฟพร้อมแล้วก็เจาะบ่อบาดาลเองค่ะ ถ้าบ้านหลังนี้ไม่ต้องเสียค่าน้ำนะคะ ใช้น้ำฟรี เนี่ยค่ะ อันนี้ภายในพื้นที่เรานะคะ ถ้าพื้นที่เราเนี่ยจะตีรั้วหมดค่ะ จะล้อมรั้วไว้หมด ล้อมรั้วหมดค่ะที่นี้ แล้วก็จะมีพวกต้นไม้เยอะนะคะ ต้นกล้วยมะพร้าว ส้มโอที่เนี่ยปลูกเยอะค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาค่ะ อันนี้ขุดสระเลี้ยงปลา แล้วก็ที่ตรงนู้นนี่ก็จะเป็นบ่อบาดาลค่ะ อันนี้นี่ เจาะบ่อบาดาลไว้เองนะคะ ใช้น้ำเอง เนี่ยค่ะเราก็จะพามาเดินดูนะคะ รอบๆบ้านค่ะ ที่นี่ร่มรื่นมากเลยนะ เพราะว่าเขาปลูกต้นไม้ไว้หลายอย่างเลยค่ะ ก็จะมีเนี่ยค่ะมะม่วง มะเฟือง ปลูกหลายอย่างเลยค่ะ เขาจะทำเหมือนเกษตรผสมผสานนะคะ ที่นี่ที่ดินแปลงนี้ ขุดสระเลี้ยงปลาด้วย มีเจาะบ่อบาดาลเองด้วย ปลูกผลไม้เองด้วยเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะวางระบบท่อน้ำไว้ทั้งพื้นที่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่เราก็จะเป็นที่ล้อมรั้วนะคะ เขตแนวต้น มะพร้าวนะคะ มะพร้าวน้ำหอมนะคะนะ เขตแนวรั้ว เนี่ยค่ะ พื้นที่ร่มรื่นค่ะ ถ้าด้านล่างนี่ก็จะปลูกหญ้า หญ้านี่เอาไว้เลี้ยงวัวให้วัว เนี่ยค่ะร่มรื่น ก็จะมีต้นสะเดาค่ะ ต้นสะเดาต้นปีบ ที่ปลูกไว้ แล้วก็มีตะขบค่ะ ปลูกไว้หลายอย่าง เนี่ยค่ะ ที่นี่นี่ต้นไม้เยอะ พวกนี้ก็จะเป็นต้นปีบ ตะขบ และที่นี่นี่ก็จะมี เป็นคอกวัวด้วยนะคะ ถ้าคอกวัวเนี่ยเจ้าของเขาไม่รื้อออกนะคะ เขาจะเอาไว้ให้เราเลยค่ะ ถ้าเผื่อว่า ถ้าคุณต้องการซื้อเนี่ย ผู้ซื้อเนี่ยแบบสามารถเลี้ยงต่อได้เลย เลี้ยงสัตว์ต่อได้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้คอกเนี่ยเขาก็ทำอย่างดีเลยค่ะ แล้วตอนนี้เลี้ยงวัวอยู่ เนี่ยค่ะคอกวัวคอกนี้ใหญ่นะคะ อันนี้ถ้าเรามีสัตว์นี่เรามาเลี้ยงต่อได้เลย เพราะว่าคอกเนี่ยเขาจะไม่รื้อออกเขาจะเอาไว้ให้เรา แบบว่าสำหรับว่า เราอยากจะเลี้ยงสัตว์ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พื้นที่เนี่ยเยอะกว้างนะคะเขาจัดเป็นสัดส่วนดีอะค่ะ เนี่ยอันนี้คอกงัวคอกงัวใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกคอกหนึ่ง เนี่ยค่ะ แล้วทาง เนี่ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาเลี้ยงวัวอยู่ ถ้าเขาไปเนี่ยเขาจะเอาแต่วัวไป พ่อเขาก็จะเอาไว้ให้เราอย่างนี้ค่ะเขาไม่รื้อ ให้อาหารวัวเลยค่ะ เนี่ยค่ะเขาเลี้ยงวัวไว้ ที่นี่เขาจะทำเหมือนเกษตรผสมผสานค่ะและทีนี้นะคะ เราจะพาไปเดินดูตัวบ้านกันค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่รอบๆบ้านเรานะคะ เนี่ยก็จะมีแบบ เป็นกรงเลี้ยงไก่ แล้วก็ทางด้านหลังของบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะติดจาก ลง ด้านหลังพื้นที่นะคะเป็นโรงเรียนของจุฬาภรณ์นะคะ รั้วด้านหลังนู่นนะคะจะเป็นโรงเรียนจุฬาภรณ์ค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะไปดูตัวบ้านกันค่ะ เนี่ยค่ะ ที่นี่เขาจะใช้หลายตัวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นตัวบ้าน อันนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ บ้านเดี่ยวอยู่ในเนื้อที่เรา2 ไร่ จะเป็น2ห้องนอนค่ะ แล้วก็1ห้องน้ำ แล้วก็ข้างนี้เขาจะทำเป็นเพิงโรงจอดรถได้อีกนะคะ ด้านข้างเนี่ยค่ะ เป็นเพิงโรงจอดรถ แล้วก็ถัดจากข้างๆบ้านมาตรงนี้เขาจะทำเป็นคอกเลี้ยงวัวอีก1คอกค่ะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคอกเลี้ยงวัวอีก ตรงคอกเลี้ยงวัวข้างหลังก็จะปลูกเป็นต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะม่วงมะพร้าว เนี่ยค่ะ ตรงที่เราเนี่ยจะล้อมรั้วไว้หมดเลยค่ะ แนวรั้วเนี่ยเป็น แนวที่ค่ะ เนี่ยค่ะรั้วด้านหลังเนี่ยค่ะล้อมไว้หมดเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่เราก็จะพาไปชมตัวบ้านกันนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าตัวบ้านตรงหน้าบ้านเดี๋ยวจอดรถได้นะคะ จอดรถได้ พื้นที่หน้าบ้าน เนี่ยค่ะ บ้านก็จะเป็น2ห้องนอนค่ะ 1ห้องน้ำร่มรื่นเลยค่ะ แต่ที่นี่นี่เขาปลูกต้นไม้ไว้หลายอย่างนะคะ ทำเหมือนเกษตรผสมผสานเลยค่ะ มีทั้งขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงวัว ปลูกต้นไม้ แล้วก็เลี้ยงไก่ บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นค่ะ แล้วก็ห่างจากชายหาดชะอำเนี่ยไม่ไกลค่ะแค่ 7.5 กิโลเองค่ะ ถ้าเราซื้ออยากจะมาพักผ่อนที่เนี่ยค่ะ แล้วก็มาพักผ่อนที่นี่ได้เลย แล้วก็ไปเล่นที่หาดได้ แล้วก็กลับมาที่บ้านเราเนี่ยได้ค่ะ เพราะพื้นที่เนี่ยกว้างขวางเลยค่ะ บรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมากค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาดูแล้วก็ติดต่อสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ 089-129-4354 เจี๊ยบค่ะ แล้วก็ ID Line 089-129-4354 ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ